เออแปลงข้างกัน
นี่ครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 4 เดือนนะครับนี่ครับ
จระเม็ด ตะเพียน ปลานิลปลาไน
นี่มาอยู่สวนของคุณพ่อหยังนะครับ
พ่อท่องกาคำพมิน
คุณพ่อท่องกาเนาะครับเนาะ ที่มาขออนุญาตชมสวนพ่อนะครับ ที่ว่าสวนเกษตรผสมผสานเนาะพ่อ อันนี้เป็นโคกหนองนาบ่ครับพ่อ
อันนี้มันก็บ่แม่นโคกหนองนาปานใดเนาะ มันเป็นไอ้สวนผสมผสานเฮ็ดคลองใส่ไก่ ก็
เกษตรพอเพียงเนาะครับเนาะ
เกษตรพอเพียง
อันนี้มีปลาหยังเนาะครับนี่เนาะ
มีปลาตะเพียน ปลาทับทิม ปลาจาระเม็ด ปลานิล
กำลัง
ปลารวม
กำลังเริ่มเนาะครับพ่อเนาะ
กำลังเริ่ม เขาจะเฮ็ดได้ 3-4 เดือน
3-4 เดือนเนาะครับพ่อเนาะ
แม่น
โอ้ นี่ครับ 3-4 เดือน กำลัง ถือว่ากำลังเริ่มเนาะครับพ่อเนาะ นี่ครับ เพิ่นบ่ได้แค่เลี้ยงแต่ปลานะครับ นี่ครับ เกษตรผสมผสาน เพิ่นปลูกหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อพาเบิ่งสวนหน่อยครับ
ครับ ก็เฮ็ดคลองขึ้นมาก็เฮ็ดคู เฮ็ดคูเพื่อได้ปลูกของหน้า
ครับผม นี่นะครับ บักฮุ่ง บักพริก ข่านี่ปลูกสามารถไล่ยุงได้พร้อมเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้ คลองก็เลี้ยงปลานี่อุดมสมบูรณ์เนาะพ่อเนาะ ได้ปลากินพร้อมนี่
ก็ได้อยากให้กินนี่ล่ะ เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งเนาะ มันเป็นยามแล้ง เฮาก็สิได้อาศัยคลองพอได้กินปลาเฮาเลี้ยงไว้
ครับผม ครับผม แต่อันซ้อนเนาะพ่อเนาะ อยู่บ้านเฮาเนาะ สบายใจร่มรื่นเนาะ
มันก็มีความสุขอยู่กับการเกษตรเฮ็ดสวน
ปลูกคู่อย่างเนาะพ่อเนาะ
ปลูกทุกอย่าง
เฮาลดต้นทุนที่เฮาต้องไปซื้อข้างนอกเนาะเฮา
แม่น เพราะเฮาก็มีกินที่เฮาปลูกนั่นล่ะ
เฮาเก็บ
กินหยังเฮาก็ปลูกอันนั้น
เฮาเก็บในสวนเอาเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ้อนอันนั้นตกตะกร้าบ่พ่อ
เออ ว่าย้อนยุคกลับมาสิมาดำ ดำนา เพราะปล่อยปลาในนาเขา
อุ่นรักกลับมาดำเนาะพ่อเนาะ
แม่น ดำ กลับมาลองเบิ่ง
ดำนี่เฮาได้เข้าหลายกว่าหว่านบ่พ่อ หรือว่า
แต่เก่าเขาก็ว่าดำได้ มันได้ข้าวงามนะ มันบ่มีหญ้ามีหยังนะ ก็แล้วแต่นาเด้ แต่นาหว่าน ของเขางามก็ได้หลาย
ขึ้นกับคนรักษาเนาะพ่อเนาะ เพราะว่าถ้า
รักษาดูแล
ถ้าว่าเป็นหญ้า หน้าหว่านก็สิหญ้าหลายกว่าเนาะพ่อเนาะ
แม่น หน้าหว่านมันก็หญ้าหลาย
ครับผม
หน้าดำมันก็ข้าวก็งาม หญ้าก็บ่ค่อยมีนะ ดูแลได้ง่าย แล้วก็สามารถเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ปล่อยปูปล่อยปลาได้นะ ในนาข้าวเฮา คิดอยากมาย้อนยุค
โอ้ ครับ ถ้า
ในส่วนของอันเฮ็ดสวน สวนผสมผสาน
ครับผม ถ้าดำเดียวเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตมาเบิ่งให้นะครับพ่อ
ครับผม ให้มาเบิ่งยามมันเขียวจั่งมาอัปเดตอีกก็ได้
ครับผม นี่นะครับ เพิ่นก็ปลูกหอมกับตอนนี้ตกกล้านะครับ พร้อมสิดำแล้วครับเนี่ย สวนเกษตร
พร้อมตกดกกล้าแล้ว
โอ้ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย สดๆ เลยครับ บรรยากาศกำลังถอนนะครับ บ่อนสิดำแล้วบ่ครับพ่อ
ก็สิดำไปเรื่อยๆ ค่อยดำค่อยนี่ไป บ่ว่าเร่งบ่หยังนะ
นี่นะครับผม นี่หาเบิ่งได้ยากเด้ครับ ที่เฮาสิตกกล้าเนาะพ่อเนาะ แต่ว่าปีนี้มันก็คือว่าเนาะพ่อเนาะ ฝนดีแฮง
<laughs>
โอ้
ฝนมาแฮงครับ
นี่ครับผม สวนเกษตรผสมผสานนะครับผม จักหน่อยดำนาเขานี่งามเป็นตาเบิ่งเลยครับนี่ พี่น้องนี่ครับ
เป้าหมายก็คืออยากเลี้ยงปลานั่นล่ะ เลี้ยงปลา ปล่อยปลาในนาเขาลองเบิ่ง
โอ้ อันนี้ก็บ่อปลาบ่ครับพ่อ
อันนี้ก็บ่อปลาคือกัน
โอ้ โอ้ นี่ครับ บรรยากาศสดๆ เลยครับเนี่ย โอ้
อันนี้ปลากด ปลาตะเพียนคือกัน
ปลากดปลาตะเพียนนะครับ
เอาหอยมาปล่อย
นี่นะครับ
น้ำมันหลายบ่มา
เนาะครับเนาะ โอ้ หอยก็มีบ่ครับพ่อ
มันบ่อยู่ มันบ่หลาย น้ำมันอันนั้นนะ น้ำมันหลายมันไปเบิดเลย
โอเคครับผม บ่ผมกำลังมากินครับ ว้าย ย้อมๆ เลย
กดตัวนี้
โอ้ย พุ่นครับ นี่นะครับผม ผมอยากให้พ่อแนะนำที่ว่าคนกำลังเริ่มเฮ็ดเกษตร หรือว่าช่วงวิกฤตเขาเฮ็ดงานอยู่โรงงาน เขาหนีกลับมาอยู่บ้าน แต่เขาสิเฮ็ดหยังจังซี่นะครับ
ถ้าผู้ ครับ ถ้าผู้สนใจในด้านเฮ็ดนาผสมผสาน เฮ็ดเลี้ยงปลาเลี้ยงปูนั่นก็พอเชิญชวนอยากมาเฮ็ดนำกันอยู่ครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้มันก็ค่าครองชีพอิหยังมันก็แพง
มันสูงเนาะพ่อเนาะ
กลับมาอยู่บ้านอยู่ซองมาเฮ็ดนี่ล่ะ เลี้ยงปูเลี้ยงปลา
พอได้กินเนาะพ่อเนาะ
พอได้กินก็เชิญชวนผู้อยากจะมาเฮ็ดก็ผู้ฟ้าวมาเฮ็ด ฟ้าวมาทำ
ครับผม
เพื่อเป็นคลังอาหารของเฮาต่อไปให้ลูกให้เต้า ให้ลูกให้หลาน อ๋อ กินภายอนาคตภายภาคหน้า
ครับผม
ซุมื้อนี้ก็เอาใจมานำ เฮ็ดใจ เอาใจใส่การ
ต้องใจรักนำเนาะพ่อเนาะ กับขยันอดทนเนาะพ่อเนาะ
ขยันอดทน
โอเคครับ วันนี้ผมบ่รบกวนพ่อนะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ ครับ